สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมีเกม CookieRunTowerofAdventures นะครับ เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับ เกมนี้เพิ่งเปิดทดสอบนะครับ เป็น closed beta นะ ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนคนที่สมัครไปแล้วอะในช่วง closed beta นะครับ จะได้รับอีเมลในการโหลดนะครับ เดี๋ยวจะส่งมานะ ก็ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว ก็การเล่นก็มีเวลาจำกัดนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ไม่อยู่ในแจ้งเตือนนะครับ นี่ครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ครับ ก็ตามเวลาของไทยเลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะ นี่ก็จะเป็นพวกข่าวสารต่างๆนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวเกมมีอะไรบ้าง ในส่วนของด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นพวกข้อมูลของเรานะครับ ก็เป็นชื่อ แล้วก็มีกิลนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ หน้ายังไม่เปิด ชั้นวางก็ยังไม่มีนะ นี่มันก็จะขึ้นเขียนว่าเบต้านะครับ เป็นผู้ทดสอบนะครับ อ่า ในส่วนของตรงกิจกรรม อันนี้ก็จะคล้ายอ่าวัน login นะเออ login กี่ครั้งกี่วันอะไรประมาณนี้ก็จะได้ของตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น challenge นะครับ คล้ายๆ Valor Pass นะ ก็จะเป็น quest รายวันอะประมาณนั้นนะ นี่ผมทำเสร็จแล้วละของวันแรกนะ ส่วนต่อไปก็เป็น quest เคลียร์ด่านครับ ก็จะมีเคลียร์ด่านขีดสอง สองขีดสามเนี้ย ก็จะมี quest ให้ทำอยู่นะครับ ก็รับของได้ ซึ่งของอันนี้ก็เป็นเหรียญเงินนะเอาไว้ใช้จ่ายในการอัปเกรดตัวละครนะ แล้วก็เพชรน่าใช้ในการสุ่มได้ หัวใจนี่ก็คือค่า stamina ในการลงเล่นด่านนะครับ ส่วนการ์ดอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนเอาไว้ skip ด่านนะครับ เหมือนเราผ่านด่านไปแล้วก็มาลงซ้ำได้ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นตัวสุ่มตัวละครนะครับ ก็จะเป็นรถไฟนะ เท่ๆเลย อ่า ส่วนต่อไปก็เป็นคล้ายๆ Valor Pass อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น Valor Pass จริงๆแล้วล่ะ น่าจะต้องทำ quest ให้เสร็จครับ เพื่อจะได้ของนะอ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น stamina นะครับ อันนี้เงิน อันนี้ก็นี้เพชร ส่วนนี้ก็เป็นเพื่อนนะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนกันได้นะ นี่ ก็ถ้าเป็น beta test ก็น่าจะเป็นโปรไฟล์น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ น่าจะต้องรอตัวเกมจริงเปิดนะครับ นี่ก็เป็นรายการที่ขอมานะ ก็เป็นเพื่อนที่ขอมานะครับ มารับตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนของหน้าเมนูนะครับ หน้าเมนูก็จะมีกิจกรรมนะครับ ก็ที่เข้าไปดูตอนแรก แล้วก็มีสมุด สมุดนี้ก็คล้ายเป็นสมุดภาพนะครับ ก็จะได้พวกของมานะ ไอของพวกนี้ก็เป็นพวกอาวงอาวุธเครื่องป้องกันต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ใส่ให้ตัวละครของเรานะ artifact นี้ก็จะมี skill พิเศษของแต่ละอย่างนะ ซึ่งต่างกันอยู่นะ skill เฉพาะตัวนะ ก็ได้จากการสุ่มเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ในตู้สุ่มของตัวละครนะ แล้วถ้าเราแบบได้ artifact เยอะๆมาใช่ไหม ตรงด้านขวามือจะมีเลเวลของ artifact นะครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะ ตามนี้นะ นี่ถ้ามีสิบอันขึ้นไปก็จะได้ของรางวัลมา ไม่รู้ต้องเก็บเยอะขนาดไหนนะ ต้องใช้เพชรเยอะมาก ในส่วนของอุปกรณ์ก็เหมือนกันครับ ก็ต้องเก็บอุปกรณ์ให้ได้ตามที่มันบอกนะ ก็ยี่สิบชิ้น สิบชิ้นในวันนี้ เออ ก็มาเก็บเก็บกันได้นะ อ่า ส่วนต่อไปก็กระเป๋านี่ยังไม่ปลดนะครับ ต้องทำภารกิจก่อนมั้ง ต้องทำ quest ให้ถึงก่อนนะ โอเค ส่วนต่อไปก็คือการตั้งค่านะครับ อ่า ตรงบัญชีผมจะไม่เปิดเข้าไปดูนะ เพราะว่ามันจะมีพวกเลข ไอ ดี อยู่นะ อันนี้ก็เพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะมีพวก sound effect ต่างๆนะครับ เสียง แล้วก็มีการปรับกราฟิกนะครับ ของผมปรับได้ประมาณกลางนะ เพราะว่าถ้าสูงมากเครื่องกระตุกนะ การแจ้งเตือนก็ทั่วๆไปครับ ภาษาก็มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีเสียงพากย์นะ อ่ะ ส่วนต่อไปก็นี่นี่ไกด์ ไกด์ของการผจญภัยก็ขั้นแรกก็เป็นไกด์ทั่วๆไปนะครับ ก็เล่นตาม quest ไปเลยนะ quest มันก็นั่นแหละตามที่เราเล่นนะฮะ ไม่ยากนะ ก็เป็นภาษาไทยแล้วด้วย มันก็อ่านง่ายขึ้นนะ อันนี้ถึงชั้นที่สองแล้วนะครับ ก็ต้องผ่านด่านสองขีดหนึ่งนะ นะถ้าผ่านแล้วก็กดรับไปนะครับ ถ้าทำสำเร็จ อ่า เสร็จทุก quest อ่ะ มันก็จะเหมือนไอชั้นแรกนะ ก็จะได้เพชรหนึ่งพันนะครับ ซึ่งผมรับไปแล้วแหละ อ่ะ แล้วก็รับอันอื่นมาด้วย อันนี้ quest มันต้องเป็นไอ้นี่นะครับ อ่า คุกกี้เวลสิบสองตัวนะ แต่ว่าผมทำได้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บตัวสุ่มมาสุ่มในคลิปนี้นะ ส่วนต่อไปก็เป็นคุกกี้นะครับ ด้านซ้ายมือ ก็เป็นคุกกี้ทั้งหมดของเราที่มีนะ บางตัวก็ยังไม่ปลดนะครับ เอ้ย อันนี้เป็นเวลสองแล้วนี่ ก็มาเลื่อนระดับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นสองดาวนะครับ ก็การที่จะได้ทำสองดาวคือเราต้องไปสุ่มตัวละครให้มันได้ตัวเดิมมานะ มันต้องเก็บชิ้นส่วนตัวละครมานะครับ เพื่อเลื่อนระดับนะ เนี่ย ชิ้นส่วนอันนี้เหลือหกแล้ว มาดูตัวที่ผมได้ที่ได้จากสุ่มครั้งแรกที่ตัวเกมให้สุ่มนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะ เป็นเชอรี่โรส วาบิกี้ วาบิกี้ เออ สักอย่างอะ <laughs> ก็โมเดลก็น่ารักอย่างนี้นะครับ เป็นสามมิตินะ ผมก็จะใส่ artifact ไปนะครับ ก็เป็น artifact แบบ อ่า skill ก็ประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะมีการตีบวกนะครับ นี่ การตีบวกก็สามารถใส่วัตถุดิบเข้าไปได้นะ แต่ว่าวัตถุดิบมันต้องเป็น อ่า แล้วแต่ขั้นนะครับ อันนี้เป็นระดับ common นะ น่าจะเป็นระดับทั่วไป ก็ใส่ไปเพื่อเลื่อนระดับนะครับ มันก็จะได้เอฟเฟกต์มานะ เออ เปอร์เซ็นต์ของ artifact นี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากอันเนี้ยคุกกี้วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าอัพก็จะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่ง artifact มันก็จะแข็งแกร่งตามสีนะครับ สีที่น่าจะดูแพงน่าจะเป็นสีทองนะ แต่ตอนนี้ผมมีแค่เนี้ย ระดับแค่นี้นะ ในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันนะครับ สามารถมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตั้งค่าด่วนก็ได้นะ หรือว่าเราจะเลือกใส่เอาก็ได้นะ แล้วก็อัปเกรดนะครับ ก็กดที่อัพเนี้ยแล้วกดอัปเกรด นี่สามารถอัปเกรดได้ แต่ต้องใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดนะ กดอัพไปก็ได้ ประมาณนี้ ซึ่งวัตถุดิบก็หาได้ตามดันนะ แล้วก็มีการเลื่อนระดับก็น่าจะเหมือนต้องใช้อุปกรณ์ซ้ำๆกันนะครับ ที่เป็นชนิดเดียวกันนะ เพื่อเลื่อนดาวนะครับ อันนี้ศักยภาพน่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์ซ้อนนะเอออันนี้ต้องใช้นี้ด้วย ซึ่งผมยังไม่ถึงนะ ต้องเล่นไปไกลมากกว่านี้เนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นแต้มของตัวละครนะ เป็นพลังนะครับ นี่ ก็จะเป็นพลังโดยรวมนะ ก็ในหน้าตัวละครก็น่าจะมีประมาณนี้มั้ง อ่า ซึ่งตัวละครก็ต่างกันนะ ตรงนี้ก็มีแบบการโจมตีระยะไกลนะครับ อ่า ลองสังเกตดีๆ ก็จะเป็นธาตุเหมือนธาตุดินมั้ง ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นธาตุไฟ เออ โจมตีระยะไกล นี่นางฟ้า เออ นางฟ้าประทานพรนะ ถ้าตาม CookieRun ปกติก็เป็นแบบตัวดูดตังค์ใช่ไหม อันนี้เป็นสาย support นะ ไม่รู้เอฟเฟกต์มันทำอะไรได้เหมือนกัน ถ้าไม่ตายเนี่ยตามนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคุกกี้เริ่มต้นของเรานะครับ นี่คุกกี้กล้าหาญ ก็เป็นสายโจมตีนะครับ โจมตีใกล้ น่าจะเป็นธาตุดินนะ อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นตัวหลักเลยมั้ง ดับ epic นะครับ โจมตีระยะไกล ธาตุแสงมั้ง ก็ในตู้ไอตัวนี้มันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนที่เห็นนะ อ่ะ ในหน้าของ artifact อันนี้ก็จะเป็นหน้าโดยรวมของ artifact ทั้งหมดนะครับ ที่เรามีนะ แล้วก็มีสมุดภาพนะครับ เออ ยังไม่สีทองนะ ตามที่บอกไป ในน่าจะระดับ epic น่าจะสูงสุดเท่าที่มีในเกมตอนนี้นะ อนาคตอาจจะเป็นมีสีทองก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจ ซึ่ง artifact แต่ละอันก็ใช้แต่ละตัวนะครับ บางทีก็ไปใช้กับตัวอื่นได้เหมือนกันนะ เออ แต่ก็ดูนะว่าสำหรับคุกกี้ไหนก็ตรงนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะ อ่ะ อุปกรณ์นี้ก็อุปกรณ์รวมทั้งหมดนะ ที่เรามี ที่เราสวมใส่ก็จะขึ้นหน้าตาตัวละครประมาณนี้นะ โอเคครับ ไปสุ่มกันเลยดีกว่า ในหน้าสุ่ม อันนี้สุ่มของผมตอนแรกมันประมาณสิบครั้งนะ ไอ้ยี่สิบครั้ง เออ แต่ผมสุ่มไปแล้วสิบครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือสิบครั้ง ถ้าสุ่มหมดนี่มันก็จะการันตีระดับ epic ตัวหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มเลย อ่ะ เฮ้ย ตัวทองมา อันนี้การันตีน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่า หน้าต่างในการสุ่มก็อย่างเงี้ย อลังการงานสร้างไปเลย อ่า สีม่วงๆ อันนี้เป็น artifact นะครับ เฮ้ย หมาป่าวะ เฮ้ย โคตรเท่ อาจจะมีความแหลกนะครับ น่าจะเป็นธาตุมืดนะ เป็นสายฟาดฟันนะ น่าจะคล้ายๆ assassin เอา skip เลยนะ เราได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่ โอเคครับ จากตอนแรกที่ค้างนะ เออ ผมได้ตัวนี้มา คุกกี้ อ่า ซอสพริกนะครับ น่าจะค้างเพราะตัวนี้แหละ เออ น่าจะเป็นตัวการันตีครับ ได้มาตัวนี้ ก็เท่อยู่นะ แต่หมาป่าก็เท่อยู่เหมือนกัน แต่เราอดเลยนะ ไม่เห็นตอนฉากเปิดนะครับ ตอนที่เราได้นะ เออถือว่าเสียดายไปแล้วนะ ไป เราไปสุ่มกันต่อนะครับ ดูนี่มันจะค้างอีกว่า ไม่รู้เป็นค้างเพราะเน็ตผมหรือเปล่านะ อันนี้ถ้าสุ่มสามสิบครั้งก็จะการันตีในสามตัวนี้นะ ถ้าได้ตัวซ้ำก็สามารถเอาไปอัปเกรดดาวได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้แบบสุ่มทั่วๆไปนะครับ เออ แต่ว่าก็ใช้ตั๋วเหมือนกันอีก <laughs> ซึ่งต้องสุ่มร้อยครั้งนะ ถึงจะการันตี epic แน่นอนนะ แต่มันก็ได้เยอะอยู่มั้งตัว epic อะในเนี้ย อันนี้ก็เป็นตั๋วแบบพิเศษนะครับ เออ ต้องใช้กับตู้นี้เท่านั้นนะ รสเลมอนนะ เป็นสาย carry โจมตีไกลนะ โอเค สุ่มเลย ตัวทองอีกแล้วค้างอีกวะเนี่ย อย่าค้างเลยขอร้อง ตัวนี้ก็น่าจะได้จากอ่ากิจกรรมเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมไหนเหมือนกัน เอ้ย skip ไป น่าจะได้แล้วแหละใช่ปะ artifact เหรอ อ๋อเป็น artifact นะครับน่าจะเป็นรถเพชรเหมือนกันแต่น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะตัวเนี้ย เป็นรถราง โอเคไม่ได้ เกลือ <laughs> มาต่อมาต่อ อันนี้ตัวปกติเลยเว้ย กดไปเลยกดไปเลย สีม่วง ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวได้เจอรถเพชรสุดแซ่บแน่อ๋อนี่ไงนี่ไงเอฟเฟกต์โอ้ ตอนแรกที่มันค้างไว้นี่ครับโคตรเท่ดูดิ อย่าง assassin อ่ะ อันนี้เป็น artifact นะ อ๋อเป็น artifact ของตัวละครเมื่อกี้เลยนะครับ อ่าอันนี้ของนางฟ้า ถือว่าใช้ได้ครับไหนได้ชิ้นส่วนตัวละครมาด้วยถือว่าแจ่ม ไม่เราผมสุ่มอันนี้ต่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้ตามตัวนี้ได้อยากได้ตัวนี้ไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ทำเป็นสามดาวเลยนะครับ ไปครับ มันการันตีแน่นอนอะถ้าสุ่มสามสิบนะ มันก็จะเหมือนจะเพิ่มไปทีละสิบนะตอนแรกมันยี่สิบตอนนี้เป็นสามสิบแล้ว ขั้นต่อไปน่าจะสี่สิบ หรืออาจจะโดดไปห้าสิบ <laughs> ในสีฟ้าว่ะน่าจะไม่ได้แล้วนะ ไปคิดแป๊บ โอ้ชิ้นส่วนเพียบเลยเว้ย ต่อต่อต่อ Skip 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 เปิดข้างเดียวไม่ใช่ <laughs> ถ้าเปิดสองข้างนี่โอกาสจะได้สีม่วงก็น่าจะมีอยู่ นี่ผมไม่ได้เดี๋ยวประเด็นอะ โอเคครับได้การ์ดของหมาป่ามาด้วย มาการันตีแน่นอนตัวทอง มาต้องมาแล้ว สีม่วงขอตัวซ้ำอ๋อหน้าต่างเปิดสองอันไม่ใช่ เผ็ดร้อนไม่น่าจะใช่ตัวเดิม น่าจะเป็นเพื่อนของเขานะครับ คุกกี้รสพริกป่นนะ เท่อยู่นะครับ เป็นสายโจมตีนะถือว่าดีอยู่ เย้ มาดูตัวละครกันดีกว่านี่ เลื่อนขั้นไปเลย นะ stack ก็จะเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมี skill ปลดล็อกนะ เป็น skill ตัวละครนะ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็สามารถใส่นี่ได้ อ่า นี่เป็นของคุกกี้เดี๋ยวนะ เนี่ยสำหรับคุกกี้ฟาดฟันนะ อ่า เราสามารถใส่อาวุธเข้าไปได้ด้วย อาวุธ เอามาใส่แล้วกันนะ แทนแทนแทน <laughs> แต่ตัวที่ใช้อยู่ก็เทพอยู่นะครับ เออ ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย อ่า แต่ว่าตอนนี้พลังโจมตีผมน้อยมากครับ ต้องอัพเวลนะ อัพเวลจะใช้ไอ้เนี่ย อันเนี้ย ซึ่งมันจะ drop จากด่านก็มีนะ เดี๋ยวพาไปดูด่านนะ ตอนนี้ค่าพลังโจมตีผมสองพันเองว่ะ โคตรน้อย นี่เหมือนมวยไทยเลยเว้ย โอเค ก็เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า อ่า ในโหมดนี้จะมีโหมดในเรื่องครับ ซึ่งตอนแรกก็มีแค่โหมดในเรื่องนะ เล่นไปก็จะปลด อ่า rate ของการเติบโตนะ แล้วก็โหมด raid boss นะครับ อ่ะ ดูการเติบโตนี่ว่า ก็จะมีสองโหมดนะครับ เป็น single player กับ multi นะ multi ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ อ่ะ ไปดูซิงเกิลกัน ซิงเกิลผมจะอยู่ในบทที่สองนะครับ ซึ่งบทแรกผมเคลียร์หมดแล้วแหละ นี่ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมี อ่า เยลลี่หมีที่ยังเก็บไม่หมดนะ จะขึ้นเป็นสีขาวๆนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ ก็เล่นด่านนี้ซ้ำก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าให้ดู ในหน้านี้ก็สามารถเลือกตัวละครได้นะครับ อ่ะ กดที่ตัวละครแล้วก็เอาตัวละครใส่เข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งสามารถแก้ไขตัวละครโดยการกดตรงไอ้ปุ่มไอ้นี่นะ เครื่องหมายค้นหานะ เออ สามารถเข้าไปแก้ไขตัวละครได้นะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือค่าพลังรวมของทีมนะครับ สามพันแปดร้อย นะ ก็จะมีส่วนตรงเนี้ย เป็นการเปลี่ยนแมปนะครับ เออ เนี่ย ซึ่งเรามาดูได้ว่าเรายังเก็บเยลลี่หมีครบไม่ครบนะครับ มันก็จะบอกอยู่ ถ้าถามว่าเยลลี่หมีมีประโยชน์อะไร ก็นี่ศูนย์รับแลกเยลลี่ ก็สามารถเอาเยลลี่มาแลกได้นะครับ เยลลี่ทั้งหมดก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้นะ ซึ่งผมแลกไปแล้วแหละ เออ ก็แลกคนเนี้ย นี่ก็แลกกันได้นะครับ น้ำยา เออ อ่ะ มาห้าอัน อ่า ได้อัปเกรดแล้วทีนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นของด่านบทที่หนึ่งนะ เยลลี่สีเหลืองอะ อันนี้ก็จะเป็นบทที่สองนะ เป็นเยลลี่ เอ่อ สีฟ้าๆหน่อย ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัพกัน คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ โอเค อัพ max ไปเลย อ่า นี่ค่าพลังผมสามพันกว่าละ อ่าในส่วนของตรงนี้ก็จะมีรางวัลของดาวนะครับ ในแต่ละด่านก็จะมีสามดาวนะ ก็ถ้าเราเก็บครบทุกด่านนะก็จะได้สามสิบดาว แล้วก็จะมีของรางวัลตรงนี้นะ ก็สามารถรับได้นะครับ ซึ่งผมรับไปหมดแล้วแหละ นี่อันนี้ก็คือดาวนะครับ ก็จะมี quest ของดาวที่ต้องเคลียร์ให้ผ่านนะครับ ก็คือไม่ตายเลยหรือว่าห้ามโดนเลเซอร์ หรือห้ามโดนตกหน้าผาอะไรแบบนี้นะ ก็จะมี quest ของดาวนะ ซึ่งแต่ละด่านก็ดาวอ่า quest ก็จะแตกต่างกันนะครับของดาวนะ อ่ะเราเริ่มเลยใช้ stamina หกนะ อ่ามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ในการเล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการ auto หรือเปล่านะ แต่ว่าเราต้องเล่นสดเองนะครับ อ่าเขาจะมีปุ่มโจมตี ปุ่ม dash แล้วก็ปุ่มฟัน เป็น skill นะ เฮ้ย แรงว่ะ อ่า ส่วนอีกอันนึงก็เป็นเหมือน ulti นะ อ๋อ เพิ่มหลอดเลือดไอ้ยาโคตรเท่ อ่ะมันก็จะมีพวกเหรียญซ่อนไว้อยู่นะครับ นี่เราก็ต้องกดเข้ามานะ อันนี้เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อน ก็กดด้านขวาไปเลยครับ อ่า เก็บเยลลี่ อ๋อ ครบแล้วเยลลี่ มันก็จะมีซ่อนอยู่ตามด่านนะ ลองหาดูดีๆนะครับ อาจจะพลาดได้ ulti ไอตัวนี้มันนานอยู่นะเนี่ย แต่ว่ามันเพิ่มความโจมตีมั้ง เหมือนจะตีแรงขึ้นนะ อ่า ซึ่งมาดูอีกตัวหนึ่งที่เราเลือกมานะครับ ก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ในตอนเริ่มเกมนะ ก็สามารถตั้งป้อมไว้เป็นตัวล่อ แล้วเราก็กดยิงธรรมดาได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมว่ามันจะแตกต่างอาจจะไม่มี skill ulti นะครับ เหมือนจะต้องเก็บ อ่า artifact ปะไอที่เป็นการ์ดอะถึงจะใช้ตัวนี้ได้ เออ ถึงจะมี ulti นะ นี่ดูดิ โคตรเท่อะแต่มันจะลดเลือดตัวเองนะ แต่เพิ่ม เพิ่มหลอด เออ เพิ่มหลอดให้มันเทพขึ้นแล้วนะ อ่าตรงนกตรงเนี้ย เออ ต้องสังเกตนะ ถ้าหานกตัวนี้เจอก็จะมีของซ่อนอยู่นะ ก็จะเป็นกล่อง ซึ่งผมเก็บไปแล้วแหละ อ่า ถ้ายังไม่เปิดใช่ไหม แล้วก็มาฟันแถวๆเนี้ย มันจะมีไอ้ puzzle สักหน่อยนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถือก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าสำหรับคนหาของยากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยก็มากดรับของได้ แต่ผมรับไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็หาทางออกจากดันนะครับ วิ่งต่อไป แดดได้ นี่ก็จะมีลมพัดสักหน่อย ไอ้กับเก็บเหรียญมัน Cookie Run ปกติเลยนะ โคตรแรงดูดิ <laughs> แรงจัด มา ชบชบชบนี่ไง ไปครับไปต่อ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับสำหรับอ่า ตอนอัดนะ แต่ถ้าเล่นเองจริงๆมันก็ไม่ได้แหลกนะครับ มันก็ลื่นๆอยู่ เนี่ยก็เก็บเหรียญให้ได้แล้วกันเนาะ แต่ผมไม่ค่อยเก่งอะไร ไอ้นี่ก็จะมีเยลลี่นะครับ เก็บไปได้ นี่เยดดี้ นี่ด่านบอสนะ เออก็จะมีบอสของด่านอยู่นะครับ โอ้ตายเลยเหรอทีเดียว อ๋อยังมันมุดดิน แต่ตายง่ายไปป่าวตัวเนี้ย มันจะตายง่ายไปฮะ อ่าเวลาก็จะมีครับด้านเนี้ยด้านขวาไอ้ด้านซ้ายมือเออ อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะ แต่จะมีบางด่านที่จำกัดเวลาครับก็ถ้าทำไม่ผ่านก็จะไม่ได้ดาวนะ ดาวก็จะหายไปดาวหนึ่งนะครับ อ่าก็ผ่านละ นี่เรียบร้อย ก็มาเก็บให้มันครบก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเก็บให้ครบแต่ว่าเล่นไปต่อได้นะครับถ้าผ่านสามดาวแล้วไปเดี๋ยวไปด่านสองกัน ด่านสองของผมอยู่ตรงนี้ นี่ สองขีดสามนะครับ ซึ่งมันก็จะมีระดับอ่าแนะนำอยู่นะว่าค่าพลังคนเท่าไหร่นะครับตอนนี้พลังรวมของทีมผมห้าพันกว่านะ ซึ่งสามารถลงต่อได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะแต่เราไปลงของดันบอสก่อนดีกว่านะ อ่าดันบอสนี่ก็คือการสุ่มหาห้องนะ อ่ะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตัวได้ จะลงได้แค่ตัวเดียวนะครับเราก็เลือกตัวที่ดีที่สุดของเราลงกันนะ อันนี้อัปเกรดได้ เอาไว้สักห้าพอละโอเค เราไม่จำเป็นต้องอัพให้มันสูงก็ได้นะไอ้พวกอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยรอให้ได้ของแบบสีม่วงๆแล้วค่อยอัปเกรดก็ได้นะ เราอัพเวลได้หรือเปล่าไม่ได้โอเคไม่เป็นไร อ่ะตอนนี้เราก็กดเริ่มนะครับมันก็จะใช้ตั๋วในการลงนะครับเป็นตั๋วเฉพาะลงดันบอสเท่านั้นนะทีนี้มันก็จะสุ่มเพื่อนให้เรานะครับสี่คนนะไอ้สามคนต้องสุ่มสามคน แล้วมันก็จะมีระดับอยู่นะครับอันนี้คือระดับแค่อ่าพลังโจมตีแค่พันห้านะครับระดับสองน่าจะสองสองพันป่ะ อ่ะห้าพันนะแต่ว่าของที่ drop ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็ประมาณนี้ นี่จะเป็นอุปกรณ์สีแดงนะระดับ epic แต่อุปกรณ์พวกนี้ถ้าจะได้ก็คือเราต้องแบบทำ damage ให้สูงๆนะครับถึงจะได้นะอันนี้ก็แต่ละคนก็จะได้ของต่างกันนะ แล้วแต่ดวงกัน อ่าขั้นสุดท้ายนี่ก็เทพเลยเนาะ ระดับ ulti อ่ะเออสักอย่างอ่ะสีสีทองอ่ะ ก็หมื่นหกนะครับค่าพลังของตัวละครนะ โอเคเราลงแค่นี้ลงได้แค่นี้ก็เท่านี้แล้วเนาะถ้าใครอยากให้มีคลิปแนวนี้ลงอีกก็บอกได้นะแบบ Cookie Run เนี้ยอยากเห็นเพิ่มนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะเพราะว่าบางด่านเนี่ยไม่ปลดเลยเห็นไหมของบางอย่างก็เป็นดาวที่เขาได้มานะ มันก็ต้องใช้ในการอัพนะน่าจะต้องอัพตัวละครนั่นแหละ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าบอสนะเราก็เดินเข้าไป นี่แล้วก็รอเดินให้ครบนะครับ แต่สังเกตดูตัวนี้เหมือนจะแดดได้สองทีนะอ่ะแล้วกดข้ามไปครับ มันเป็น cutscene นะ โอ้ย อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวที่มา ยิงเรานะครับ มันจะเป็นศัตรูนะ เราต้องสังเกตอ่าเส้นที่มันโจมตีมันครับ ถ้ามันโจมตีล็อกเราอ่ะ เราก็เลือกดีๆแล้ว เนี่ยถ้ามันล็อกผมตอนเนี้ย เราก็กดแดดมาข้างหลังให้มันยิงตัวเพื่อนของมันนะ นี่ก็เปิดอันตีไปเลย รับได้ไหมไปแล้ว อ่ามันลงไปแล้ว โอเคครับปั่นไปเลย เราอาจจะต้องอัพเพิ่มนะ อันนี้ก็หลบหลบดีๆนะ แต่ว่าถ้าตัวที่ผมใช้อ่ะอ่าตอนก่อนอันเนี้ยที่มันสามารถวางกับระเบิดได้ วางป้อมได้ มันก็จะเป็นตัวแทงที่ดีครับ ป้อม มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเรานะ มันจะได้ไป อ่า เป็นตัวล่อ โอ้ย บอลอันติว่ะ มันเหมือนต้องมีสายซับตัวหนึ่งอะ ถ้าตัว damage แบบหลักๆไปเลย ถ้าตีแรงไปเลยก็ดีนะ โอเค เรียบร้อย บอลก็จะล้มนะ อ่า ประมาณนี้ ทีมมันก็จะสุ่มกล่องนะครับ นะ ถ้าเป็นกล่องสีออกเยลลี่เยลลี่นี่ก็ได้ของดีไปแล้วนะ ก็คือน่าจะเป็นตัวที่ทำ damage สูงสุดนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ค่าต่างๆนะครับ สามารถเล่นต่อได้นะครับ แต่ว่าไปเล่นอย่างอื่นก่อนดีกว่า นะ ส่วนต่อไปก็เป็น dungeon นะ dungeon ก็จะมีสองดันสามดันนี่แหละ แต่ดันนี้ไม่เปิดครับ ต้องผ่านสามขีดสิบห้าก่อน ดันนี้ก็เป็นน้ำยา เอ็ก พี นะครับ ก็จะเป็นขวด เอ็ก พี เนี่ยที่จะ drop นะครับ ซึ่งดันแบบนี้ก็จะเป็นดันระดับชั้นนะครับ คล้ายๆหอคอยนะ อันนี้ระดับสองก็ค่าพลังรวมของทีมต้องถึง สี่พัน นะ นี่ระดับ อ่า พันห้า แต่ลงให้ดูแล้วระดับ พันห้า ตัวที่สองเลือกเป็นตัวนี้แล้วนะ โอเคครับ ไป สามารถกดข้ามได้นะ ถ้าเราผ่านด่านแล้ว ในด่านนี้เราต้องทำลายรังผึ้งนะ อืม แค่นี้ แต่ว่าช่วงแรกอาจจะทำลายช้าหน่อยนะครับ ก็เพราะตัวละครเราไม่ได้เก่งนะ นี่ก็จะเป็นนับเวลาอะไรมาเนี้ย แล้วก็ได้ขวดยามาอัปเกรดตัวละครนะ ถ้าเราแบบเก่งแล้วเราก็ไป อ่า ขั้นต่อไปได้เลยนะ นี่ ไม่ได้เพชรมาด้วย ครั้งแรกนะครับ จะได้แค่เพชร แต่ครั้งต่อไปก็จะได้แค่เนี่ย ขวดน้ำยานะ ในส่วนต่อไปก็เป็นนี่ครับ ดันเอาไว้หาตังค์นะครับ อ่า โอเค กดไปเลย ก็เป็นดันที่เอาไว้ฟาร์มตังค์นะครับ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะ ลุย เกมนี้ไม่รู้ว่ามี auto หรือเปล่านะ ก็หวังว่าคงจะไม่มีนะ เพราะว่าไม่มีมันสนุกกว่านะ โอเคครับลดเลือดตัวเองเพิ่มความแรง โชะโชะหลบได้วันนี้ การเล่นก็มีแค่นี้แหละครับเอาแต่เราจะแพ้พวกเติมเงินนะครับ เออ ก็เกมนี้ก็คงไม่ใช่ อ่า free to play หรอก มันก็คือ pay to win เลยนะ แต่เราก็สามารถเล่นกันได้นะเออสนุกไปเกมได้อยู่เหมือนกัน ไม่ต้องไปซีเรียสมากขนาดนั้นก็ได้ นี่ถ้ามี artifact ดีๆก็สามารถแบบเพิ่มเลือดตัวเองก็ได้นะ น่าจะมีแบบตีดูดเลือดเหมือนกันนะ ถ้าใส่ตัวนี้ได้ก็ดีอะอีกสามสิบวิ โอเค มันก็จะนับแต้มนะครับ เออ เราก็ยืนให้นานที่สุดแล้วกันนะชุบชุบโอเค มาชุบโอเคครับ แต้มตอนนี้จะสองพันละ น่าจะได้แค่สูงสุดระดับ เอส เอส นะ ไม่รู้สูงกว่านี้มันเท่าไหร่เนี่ย Triple S หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แค่สอง S เองโอเคครับ ชนะ แค่นี้ครับ ยืนให้นานที่สุดแล้วกันแล้วเราก็จะได้เงินมาครับ ประมาณนี้ ในดันของหาเงินนะ ส่วนหมวดอื่นๆก็ต้องรอผ่านด่านไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะ เออ หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าอยากดูอีก ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็มีเปลี่ยนตัวละครให้เอามายืนในข้างหน้าได้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ในหน้าล็อบบี้ มันก็จะผ่าน quest ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยล่ะ นี่ก็จะมีของจงของแจกนะครับ อันนี้ก็ quest ผ่านในวัน ของชั้นสองนะครับ อันนี้ต้องอัพอุปกรณ์ให้ถึงเวลสิบห้านะ แต่ยังไม่มีอุปกรณ์ดีๆเลย ไม่อยากอัพ <laughs> ไม่อยากอัพมากเกินไป เมื่อกี้เสียงหลงหมดเลยเว้ย นั่นก็มีสมุดโน้ต อ่า ก็จะมีพวก artifact ที่เราได้มาใหม่ๆนะ นี่ก็มากดรับได้นี่ นี่ของเพียบเลย เฮ้ย ของยังพุ่ง ของพุ่งจัดโอเคครับ skip ไปเลย ไม่รู้เพชรทำอะไรได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตู้สุ่มกัน อ๋อ นี่ใช้เพชรอีกสิบเม็ด เอ้ย อีกสามพันเออ มีอยู่สี่พันนะเว้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย สามพันเพชร สุ่มนี้กันเอออยากได้ตัวนี้เหมือนกัน ไม่ได้ว่ะ มันเป็นตัวอย่างนี้ก็ธรรมดาครับ นั่งรถไฟฟรีไป <laughs> โคตรเกลือ สีฟ้ามาเลยไหมเอ๊ นี่ครับตัวซ้ำอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Cookie Run Tower of Adventure นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นแค่ช่วง closed beta นะครับ ถ้าผู้เล่นที่ยังไม่เคยอ่าสมัครไปก็น่ายังไม่ได้เล่นนะตอนนี้ ก็ต้องรอตัวเกมจริงเปิดนะครับ ซึ่งเวลาในการเปิดจริงๆ ผมไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ แต่ก็คงภายในปีนี้แหละ แต่ก็ไม่รับรองนะว่าปีนี้จริงแล้วนะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยนะ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ส่วนเกมใหม่ๆอื่นๆเดี๋ยวทำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย